คุณหนูนักฆ่าตอนที่ 43 เพื่อให้ได้เมียรักกลับมา เมทัศน์ส่งคนไปฆ่าบอสเติม พี่ชายของเต นักฆ่าที่เขาเคยส่งไปฆ่าการินกับมีน หมอนี่แค้นและอยากจะฆ่ามีนเหมือนกัน ตอนนี้มันคือโอกาสและเป็นโอกาสเดียว ที่จะทำให้มีนยอมให้โอลิเวอร์กลับมาอยู่กับเขา ทันทีที่เขาไปหาโอลิเวอร์ โอลิเวอร์ก็เหมือนจะดีใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เขา ทำให้เขาได้แต่มองตาละห้อย เขาบอกมีนว่าเขากำจัด บอสที่ส่งนักฆ่ามาทำร้ายมีนแล้ว ขอให้มีนเปิดโอกาสให้เขาได้รักกับโอลิเวอร์ มีนยิ้ม ในที่สุดบอสคนนั้นก็ตายโดยที่เขาไม่ต้องลงมือเอง เป็นสิ่งที่มีนต้องการที่สุด เพราะเขาไม่ได้อยากฆ่าใคร เมื่อเมทัศน์ยอมทำถึงขนาดนี้ เขาก็เปิดโอกาสให้เมทัศน์อีกครั้ง ตกลง ฉันจะให้พี่โอลิเวอร์กลับไปอยู่กับนาย ขอบใจนะ เมทัศน์ดีใจมาก ขยับเข้าไปหาโอลิเวอร์ พร้อมกับจับมือน้อง เราจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วนะ คือทำไมล่ะ ไปนะครับ พี่โอลิเวอร์ ผมขอเขาแค่อย่างเดียว ในเมื่อเขาจะเล่นการเมือง ก็ขอให้เขามีคุณธรรมบ้าง อย่างน้อยๆ ก็ทำอะไรเพื่อประชาชนบ้าง ได้ ฉันรับปากว่าฉันจะเป็นนักการเมือง ที่ช่วยเหลือประชาชน งั้นฉันขอพาโอลิเวอร์ไปเลยนะ เชิญ โอลิเวอร์มองหน้ามีน มีน พี่ไปแล้วนะ ครับ ต่อไป ผมจะให้พี่อยู่กับคนที่พี่รัก พูดอะไรแบบนั้น ไปนะครับ โอลิเวอร์ยังคงเคือง และสงสัย เมทัศน์คิดจะฆ่าพี่กับน้องของเขา ซึ่งเมทัศน์ยอมรับผิดทุกอย่าง เขาได้ร่วมมือกับปิยะจริงๆ แต่ตอนนั้น มันเป็นความต้องการของปิยะอยู่แล้ว แม้เขาจะไม่ได้ร่วมมือ ปิยะก็คงคิดกำจัดมีนอยู่ดี เรื่องนี้เขาผิด เขาขอโทษ และจะไม่ทำอีก เขาสัญญา แต่นี่มันเป็นครั้งที่สองแล้ว ที่เมทัศน์สัญญากับเขา แล้วผิดคำพูด ทำให้คราวนี้เขาถึงกับต้องสาบาน โอลิเวอร์พอใจ กับคำสาบานของเขา ชีวิตแลกชีวิต หากเขาคิดทำอะไรมีนก็ขอให้เขามีอันเป็นไป หายโกรธแล้วใช่ไหม หายโกรธแล้วฉันเชื่อว่านายรักฉันจริงๆนายถึงได้ยอมฉันทุกอย่าง โอลิเวอร์ ต่อไปเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และฉันจะเป็นคนดีให้ได้ ฉันสัญญา ก็อย่างที่มีนว่า ไม่ต้องเป็นคนดีอะไรมากมาย ขอให้นายไม่ทำร้ายใครก็พอได้สิ ได้เลย เมียรักของฉัน เมทัศน์พูดพร้อมกับ กอดโอลิเวอร์ด้วยความรัก และในเวลาเดียวกันนั้น ปิยะ จะคุยเรื่องมีนกับก้าวและเชน จึงนัดเจอกันที่โรงแรม ก้าวดีใจที่ปิยะไม่คิดจะทำร้ายมีนการเจอกันครั้งนี้ปิยะคงพูดเรื่องนี้กับเขา ทำให้เชน ที่กำลังพาก้าวขับรถออกมาจากบ้าน รู้สึกคิดหนัก มันจะเป็นอย่างที่ก้าวคิดเหรอ ในเมื่อปิยะ ยังไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น ทำไมต้องคิดมากด้วย เราอาจโดนหลอกก็ได้นะก้าว เป็นไปไม่ได้หรอก เขาจะกล้าหลอกฉันเลยเหรอ ก้าว ต่อให้คุณปิยะจะดีกับก้าวแค่ไหน แต่ เราก็ไม่ควรไว้ใจใคร โดยเฉพาะคนที่คิดทำร้ายคนในครอบครัวของเรา อย่างมีนที่เป็นพี่ชายของก้าว เชน ฉันเข้าใจนายนะ แต่ฉันเชื่อใจเขา นายคงไม่ได้คิดว่าฉันโง่หรอกนะ ไม่เลย ก้าวฉลาด เพียงแต่ก้าวไว้ใจเขา เชื่อใจเขามากเกินไป ช่างมันเถอะช่างมันเถอะฉันอาจคิดมากเองก็ได้ เมื่อเห็นสีหน้าก้าวไม่ดีนัก ทำให้เชนไม่กล้าพูดต่อ เพราะรู้ว่าก้าวรู้สึกไม่ดี เมื่อพวกเขามาถึงโรงแรมก็เจอกับปิยะ ปิยะให้เชนกลับไปก่อนเพราะเขามีเรื่องมากมายที่จะคุยกับก้าว ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัว เชนมองหน้าก้าว ที่พยักหน้าให้กับเขา บอกให้เขากลับไปก่อนเมื่อก้าวเต็มใจไปกับปิยะ เขาก็คงพูดอะไรไม่ได้นะตอนนั้น ทำให้เขากลับมาที่บ้าน ซึ่งแม่สมจิตกับแม่สมพรก็รออยู่แล้ว กลับมาคนเดียวเหรอเชน ครับ ถ้ามันไม่กลับตามเวลาที่บอกไว้ รู้ใช่ไหม ว่าฉันจะทำยังไง ครับแม่สมพร แม่สมพรไปตามก้าวได้เลย ดี อย่างนั้นเราไปเตรียมตัวให้พร้อม พี่ด้วยนะ สมจิตถึงกับสะดุ้งมองหน้าน้องสาว เอาจริงเหรอ จริงสิ โอเค ฉันก็พร้อมตลอดแหละ ทางปิยะได้พูดคุยกับก้าวหลายอย่าง พูดถึงแม่และป้า ตอนนี้เขามั่นใจว่าก้าวคือลูกของเขา ยังไงก็ใช่แน่ ต่อให้ชื่อจะซ้ำกัน แต่คนไม่ซ้ำทั้งแม่ทั้งป้าหรอก เขาดีใจที่สุด จะได้ทำอะไรโดยที่ไม่ต้องลังเล เพราะก้าวคือลูกคนเดียวของเขา ลุง ผมบอกลุงหมดแล้วว่าผมเป็นใครมาจากไหน แล้วมีชีวิตยังไง ทีนี้ลุง จะบอกผมได้หรือยัง ว่าเรื่องพี่มีน ลุงจะไม่ทำร้ายพี่ผมใช่ไหม ใครบอกกันล่ะ ลุงพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง นี่ลุงหลอกผมเหรอ ในเมื่อก้าวมาอยู่กับฉันแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ก้าวอาจเป็นลูกของฉัน ลุงพูดเรื่องอะไร ลุงคิดอะไรของลุง ฉันเชื่อว่าก้าวฉลาด ก้าวเองก็น่าจะรู้ ถึงได้มาพบกับฉันบ่อยๆ ใช่ไหมก้าว ไม่ใช่ ฉันว่าใช่ บางทีก้าวอาจจะรู้ก่อนที่ ฉันจะรู้ก็ได้ ลุง อย่าโกหกอีกเลย ก้าวอยู่กับฉันที่นี่ ไม่นะ ไม่ ถึงปิยะจะไม่ทำลายก้าวแต่ก็ให้คนจับก้าวไว้ และขังก้าวไว้ในห้อง ก้าวเป็นเด็กฉลาด และรู้วิธีที่จะเอาตัวรอด โดยเฉพาะการหนีเขาจึงกำชับคนให้เฝ้าไว้ให้ดี เขาจะให้มีนมาหาเขาเอง โดยใช้ก้าวเป็นเหยื่อล่อ จากนั้นก็จัดการมีน มันช่างง่ายดายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก แต่สิ่งแรกเขาต้องทำให้มีนเชื่อก่อน ว่าเขากล้าที่จะทำลายก้าวผมของก้าวถูกตัดออกไป ส่งไปให้กับมีน แม้เส้นผมของก้าวมีนก็จำได้ ตอนนี้ก้าวอยู่กับปิยะ แล้วตกอยู่ในอันตราย เขาก็ไม่อยากเสี่ยง ตอนนี้แค่เส้นผม ต่อไปอาจจะมากกว่านี้ เพื่อกำจัดเขาปิยะคงจะทำทุกอย่าง น้อยอาสาไปช่วยก้าว อย่างน้อยๆ เขาก็รู้จักที่นั่นดี เขาอยากให้มีนรู้ว่า เขาจะไม่มีวันทรยศ กับมีนและอินผา ยิ่งไม่ใช่เป็นที่ถูกใจ เป็นเมียรักของอินผาเลยด้วยเพราะเคยคิดฆ่าผัวมาก่อน ก็ยังทำให้ตัวเอง อยากทำอะไร ดีๆ เพื่อให้อินผากลับมามองเขาบ้าง อย่างน้อยๆ เขาก็เป็นเมีย ไม่ได้ ฉันจะให้นายไปเสี่ยงไม่ได้ ทำไมล่ะครับ ในเมื่อผมก็ไม่มีค่าอะไรอยู่แล้ว ที่อยู่ทุกวันนี้ ก็เหมือน ไม่มีตัวตน ถ้าผมจะเป็นอะไรไป มันก็คง ไม่เป็นอะไรหรอกครับ นี่นายคงโกรธพี่อินผาใช่ไหม ผมไม่มีสิทธิ์โกรธเขาหรอกครับ มีสิ มีสิทธิ์โกรธและน้อยใจด้วย เพราะนายเป็นเมียของพี่ฉัน ตอนนี้นายต้องเลิกคิดมากก่อน ครับ บุญที่ออกมาช้อปปิ้งกับอินผา happy มาก อยากได้อะไรก็ได้ ได้ทุกอย่าง พอความที่รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรตอนไหน เพราะถ้าไม่เป็นอย่างนั้น เขาคงโดนมีน จัดการไปแล้ว เพราะหลายครั้ง ที่มีนเกือบจะจับได้ แต่โชคดีที่รอดมาได้ อยากได้อะไรอีกไหม ไม่ละครับคุณอินผา หิวไหม เราน่าจะพาน้อยมาด้วยนะครับ ฉันกำลังอารมณ์ดีอยู่เลย พูดถึงมันทำไม ยังไงน้อยก็เมียนะครับ แบบนี้น้อยก็น้อยใจหมดสิครับ เห็นหน้าก็กินอะไรไม่ลง มาเที่ยวด้วยกันจะมีความสุขได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นผมไม่พูดถึงน้อยแล้วก็ได้ งั้นเราไปทานอาหารกันนะครับ ก่อนที่อินผาจะเข้าไปที่ร้านอาหาร พร้อมกับน้อย ก็เห็น พี่ไมค์ อยู่ในร้านเสื้อผ้า พร้อมกับหมอเทียม เขาจึงเข้าไปทักทาย พี่ไมค์พาหมอเทียมมาเลือกซื้อเสื้อผ้า แต่คนที่จะใส่ไม่ใช่หมอเทียม คือพี่ไมค์ อินผาถึงกับอึ้ง พี่ไมค์ ถึงขั้น ซื้อเสื้อผ้าเองใส่ไม่ได้แล้ว ต้องใช้เมีย แล้วนี่แกมาทำอะไร ฉันพาน้อยมากินข้าว มีเมียสองคนไม่ใช่เหรอ ยุ่ง ฉันจะพามาคนเดียว แล้วมันหนักอะไรของแก ไม่หนักหรอก อย่างน้อยๆ ฉันก็ไม่ใช้เมียซื้อเสื้อผ้าให้ ไงหมอเทียม อย่าไปตามใจมันนัก ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ ไง ได้ยินหรือยัง อินผาอิจฉาน้องชาย มีเมียเป็นถึงหมอ แต่ไม่ดีตรงที่ เป็นเพื่อนของกาลิน มันไม่ดีตรงนี้ แก จะไปไหนก็ไปไป ฉันว่าจะชวนแกไปทานข้าวด้วยกัน ไม่ดีกว่า ฉันจะไปกินกับหมอสองคน ใช่ไหมจ๊ะที่รัก หมอเทียมยิ้มแทนคำตอบ ทำให้ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป ในขณะที่ สุวรรณ กับทัดฟ้า แทบจะไม่ได้เจอหน้าเมียและแฟนของตัวเอง มันเป็นคำขอร้องของกาลิน ซึ่งกาลินก็ถูกมีนขอร้องมาอีกที ทำให้พวกเขา ต้องจำใจ และจำยอมทำตาม เมื่อไหร่ฉันจะได้พบเมียวะ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ยิ่งแรดๆอยู่ สุวรรณพูดพร้อมกับ ยกเหล้าขึ้นดื่ม ในขณะที่ทัดฟ้า ก็เครียดไม่ต่างกัน พอก้าวทั้งดื้อทั้งซน เขากลัวว่าก้าวจะไปทำอะไรเสี่ยงๆคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ยังไงก็มีมีนอยู่ทั้งคน แล้วตอนนี้ก้าวกับเชนก็ไปอยู่บ้านแม่แล้วด้วย คงไม่มีอะไร สุวรรณพูดให้กำลังใจเพื่อนและตัวเอง